สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่คุยเจาะเกาะกระแสนะครับกับผมชวนพชนวารีครับและเช้าๆแบบนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยกันหลายเรื่องทีเดียวครับโดยเฉพาะเรื่องของความเป็นมาเป็นไปในหลายๆกิจกรรมนะครับช่วงนี้แน่นอนนะครับว่าใครหลายคนกำลังหางานนะฮะและอีกหนึ่งกิจกรรม ที่หลายคนนั้นกำลังรอเฝ้าชมอยู่นั่นก็คือเรื่องของการประกวดดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรนั่นเอง กำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็มีความเป็นมาเป็นไปแบบไหนมีกิจกรรมอะไรบ้างภายใน2กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยนเรศวรเดี๋ยววันนี้เราจะได้พูดคุยกันนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็มีแขกผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวนี้ มานั่งรออยู่ตรงนี้แล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ให้พบกับท่านผู้ชมนะครับเราเก็บเอาไว้ก่อนแต่ว่าช่วงหน้าฮะได้คุยกันแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ช่วงนี้เราพักกันก่อนนะครับแล้วก็มาชมกันต่อในช่วงหน้าครับ เรามาชมกันต่อในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เกริ่นเอาไว้ในช่วงที่แล้วครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะพูดคุยกันถึง2กิจกรรมด้วยกันนะครับที่มหาวิทยาลัยนเรศวรกำลังจะจัดขึ้นเร็วๆวันนี้นี่แหละครับเรื่องหนึ่งนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาชีพการงานรายได้ของคุณผู้ชมนะครับน่าสนใจทีเดียวเพราะว่าตำแหน่งงานว่างที่มหาวิทยาลัยนเรศวรกำลังจะจัดขึ้นมาเนี่ยนั่นก็คือ อีกหนึ่งแรงดึงดูดนะครับที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาสู่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ในการที่จะเลือกสรรและก็คัดงานกันนะครับส่วนอีกงานหนึ่งนั่นก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับการปั้นนักร้องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเพลงลูกทุ่งนี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ถือได้ว่าได้รับความสนใจมากมายทีเดียววันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สิริเกษมศิริลักษณ์นะครับท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยนเรศวรมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะพูดถึง2กิจกรรมด้วยกันครับอาจารย์
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของ Job Expo
ครับ
2012 นี่เป็นยังไงบ้างครับกิจกรรมดังกล่าวนี้ทำไมเกิดขึ้นมาได้และทำไมถึงมาอยู่ในมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ
ครับ ในเรื่องของ งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Job ที่เราเรียกว่า Job Expo 2012 เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นงานที่ทางมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ร่วมกับทางจัดหางานจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ในการที่จะดำเนินการเรื่องของการเปิดให้เห็นโอกาสทองของคนหางานนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของโอกาสทองของคนหางานเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วครับว่า
ครับ
สำหรับผู้ที่เป็นบัณฑิตแล้วนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในระหว่างที่จะหางานทำเนี่ยงานนี้สำคัญต่อท่านมากครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ผู้กำลังเตรียมตัวนะเตรียมตัวในการที่จะจบออกไปเป็นบัณฑิตนะครับทั้งที่กำลังศึกษาอยู่ไม่ว่าจะเป็นนิสิตในชั้นปีใดก็ตามนะครับนิสิตนักศึกษาทั่วไปเนี่ย
ครับ
งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่เป็นโอกาสของท่านแล้วล่ะครับในการที่จะได้มาเตรียมความพร้อมก่อนที่จะออกไป สำเร็จออกไปแล้วก็ไปหางานนะครับ
คืองานนี้เนี่ยไม่เฉพาะของนิสิตเท่านั้นใช่ไหมฮะที่จะสามารถเข้ามาร่วมงานได้
ครับ ครับก็รวมไปถึงบัณฑิตที่จบแล้วแล้วก็ผู้ที่เป็น ประชาชนทั่วไปที่กำลังมองหางานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราตอบสนองทั้งสองส่วนเลยครับทั้งสองกลุ่มเป้าหมายเลยครับ
ได้ยินว่างานนี้ใหญ่มากมีตำแหน่งงานว่างก็เยอะด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับทางมหาวิทยาลัยนเรศวรไม่ได้เป็นผู้ที่จัดเองนะครับทางจัดหางานจังหวัดเนี่ยเป็นผู้ที่มาเป็นเจ้าภาพร่วมกับทางมหาวิทยาลัยนเรศวรนะร่วมกับบริษัทห้างร้านเอกชนอีกประมาณ80กว่าแห่งนะครับในการที่จะมาร่วมมือกันตรงนี้เองเนี่ยทางจัดหางานจังหวัดเนี่ยมีตำแหน่งงานที่เป็นตำแหน่งงานว่างอยู่ถึง
ครับ
20,000 กว่าตำแหน่ง
โอ้โห
นะครับอันนี้เป็นส่วนที่ทางจัดหางานจังหวัดมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ 20,000 กว่าตำแหน่งทั่วประเทศเนี่ยนะครับแล้วนอกจากนั้นอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่าเรามีบริษัทห้างร้านเนี่ยมาร่วมในการที่จะออกบูธแล้วก็นำเสนอ เรียกว่านำเสนอตำแหน่งงานให้กับท่านนะครับอีก80กว่าบริษัทนะครับซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่ทีเดียวนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยผมอยากเรียน กับคุณเก่งต่อไปนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าในส่วนของโอกาสดีๆแบบนี้ทางบริษัทหลายแห่งเนี่ยจะเตรียม ผู้ที่จะมาเป็นผู้สัมภาษณ์แล้วก็รับงานไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านพร้อมเนี่ยท่านเตรียมนะเอกสารต่างๆที่เป็นเรื่องของทางราชการไว้ให้พร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านวุฒิการศึกษานะครับพวกนี้เตรียมไว้ให้พร้อมนะครับเพราะว่าท่านอาจจะได้ทำงานจากการเข้าไปชมงานในครั้งนี้เลยก็เป็นได้ครับ
ก็คือเป็นการยิงตรงกันนะฮะคุณผู้ชมครับระหว่างพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
ใครที่ยังไม่มีงานนะครับหรือว่าใครกำลังจะเปลี่ยนงานนักศึกษานิสิตก็ได้
ครับ
ถ้าเกิดกำลังต้องการหางานใหม่ๆอยู่แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสใช่ไหมครับ
ครับ
ที่จะ ยิงตรงไปเลยกับบริษัทนะฮะไม่ได้มีนายหน้าตรงไหนแล้ว
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับ
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยเห็นว่ามีกิจกรรมอื่นๆด้วยใช่ไหมครับทั้งการปรึกษานู่นนี่
ใช่ครับ ครับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าทางมหาวิทยาลัยเองเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยตระหนักอยู่แล้วในเรื่องของความสำคัญของการที่บัณฑิตที่จบไปแล้วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างเดียวนะครับ
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่บริษัทห้างร้านอย่างเดียวเขาสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้นะครับเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระได้นะครับเป็นเรียกว่าเป็นฟรีแลนซ์ได้นะครับสามารถที่จะทำงานเองได้ตรงนี้เราก็เตรียมนะครับเตรียมในส่วนของรูปแบบของผู้ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการ
ครับ อืม ครับ
ทำเรื่องของธุรกิจทางด้านเหล่านี้มาแล้วเนี่ยมาเป็นวิทยากรในงานนะครับรวมทั้งเชิญห้างร้านที่เป็นแฟรนไชส์นะมา
ครับ
เรียกว่ามาร่วมให้ความรู้กับผู้ที่มีความสนใจในเรื่องของการทำธุรกิจอิสระด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับเมื่อสักครู่ผมลืมกล่าวไปอีกสักนิดนึงก็คือว่ามีธนาคารอย่างกรณีของธนาคารกสิกรเองก็จะมีเจ้าหน้าที่ของธนาคารเนี่ย มาเรียกว่ามา
ให้คำปรึกษา
คอยรับ สมัครเลยครับ
รับสมัครเลย
รับสมัครผู้ที่จะสนใจทำงานธนาคารนะครับ
โอ้โห
อันนี้ จะเรียกว่าจะมีพื้นที่ตั้งอยู่ข้างๆเลยครับแล้วก็คัดเลือกกันตรงนั้นเลยนะ
น่าสนใจ ครับ อืม
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีธนาคารอีกประมาณ 4-5 แห่งที่จะมาคุยให้ฟังเรื่องของการให้สินเชื่อ นะครับการให้สินเชื่ออย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าการออกไปประกอบอาชีพอิสระจำเป็นจะต้องมีทุนนะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะได้รับแหล่งเงินทุนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะแต่ทางธนาคารเองก็เตรียมมานะฮะว่าจะชี้ช่องทางอย่างไรให้เขาสามารถที่จะไปเริ่มต้นได้ครับ
ครับ ครับ อย่างที่ทราบกันดีนะฮะว่างานนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของอาชีพแล้วท่านอาจารย์ยังได้บอกนะฮะเมื่อสักครู่นี้
ครับ ครับ
มีการแนะนำเรื่องของอาชีพการสร้างรายได้แบบยั่งยืนนะครับคุณผู้ชม
ครับ ครับ
คุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจเองได้ถ้าเกิดมาร่วมงานนี้
ครับ
และที่สำคัญอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจแต่ว่าไม่มีเงินทุน
ครับ
งานนี้ก็ให้คำปรึกษาแล้วก็ปล่อยเรื่องของเงินทุนเนี่ยให้คุณผู้ชมนะครับได้ลองคัดสรรคัดเลือกกันดูว่าจะเอาแบบไหนด้วยใช่ไหมอาจารย์
ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ถ้าโอ้โหเยอะๆขนาดนี้
ครับ
ท่านรองเองเนี่ยเตรียมความพร้อมไว้ขนาดไหนสำหรับการรับมือกับคนเยอะๆแน่นอน
ครับจริงๆแล้วทางมหาลัยนเรศวรเองเรา จัดงานใหญ่ๆอยู่หลายครั้งนะครับแล้วก็
ครับ
ในครั้งนี้เองเนี่ยเราก็เตรียมความพร้อมไว้แต่เนิ่นๆแล้วนะครับในการที่จะเตรียมสถานที่ให้พร้อมแล้วก็ในเรื่องของการ พยายามจะให้ความสะดวกสบายกับผู้ที่เข้ามาในงานนะครับโดยการที่เราจัดสัดส่วนของบูธต่างๆไว้ให้
ครับ
เหมาะสมกับ บรรยากาศที่มีอยู่นะครับรวมทั้งจัดห้องที่จะไว้สำหรับเรื่องของวิทยากรในการให้ความรู้ต่างๆด้วยนะครับตรงนี้หายห่วงครับตรงนี้ทางนเรศวรเราสามารถ
ครับ
ให้คำรับประกันได้ว่าเราจะทำให้อย่างดีเลยนะครับที่สำคัญคืองานนี้ฟรีตลอดงานนะครับ เรามีกิจกรรมบางกิจกรรมซึ่งท่านอาจจะเห็นว่าเป็นการใช้ เงินพอสมควรเนี่ยแต่ว่าเราจัดให้ฟรีนะครับอย่างเช่นท่านจะมาฝึกเรื่องของการทำดินปั้นญี่ปุ่นนะครับหรือทำคัพเค้กนะหรือทำรูปแบบของ ทักษะ
ครับ
ที่จะเป็นอาชีพในอนาคตอย่างนี้นะครับเรามีอุปกรณ์ให้แล้วเราก็ให้ฝึกฟรีด้วยนะครับ
มีอุปกรณ์ให้ด้วยอาจารย์
ใช่ครับเราจัดสรรให้ฟรีนะครับอันนี้
อืม
เราได้รับความร่วมมือจาก วิทยากรซึ่งเป็นบริษัทห้างร้านเนี่ยมันเป็นผู้อบรมให้แต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเป็นผู้
อ๋อ
จัดการสนับสนุนให้ครับครับ
จะเตรียมเอาไว้ให้ มีทั้งการทำกรอบรูปนะฮะคุณผู้ชมเพ้นเล็บก็มีตุ๊กตาจาก
ครับ ครับ เยอะเลยครับ
จากอะไรต่างๆก็เยอะแยะนะครับ
ครับ
นี่ถ้าเกิดผมพูดให้ฟังเนี่ยในโพยผมเนี่ยอาชีพเนี่ยเกือบ 10-20 อย่างแล้วนะ
ครับเยอะเลยครับ
มีทั้ง การทำสมุดมือน้ำสมุนไพรนะครับธุรกิจแฟรนไชส์ก็มีด้วยให้คำแนะนำ
ครับ ครับ ครับ
เยอะๆแบบนี้ท่านอาจารย์เองตั้งเป้าหมายเอาไว้ขนาดไหนครับสำหรับกิจกรรมนี้
ครับ คือจริงๆแล้วสถาบันอุดมศึกษานี้ต้องเป็น หลักให้กับชุมชนให้กับพื้นที่นะครับ
ครับ
ทางนเรศวรเองเนี่ยก็เห็นถึงความสำคัญเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับในส่วนไหนเองที่เราสามารถที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับชุมชนคนในพื้นที่ได้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยก็ ยินดีนะครับแล้วก็ความคาดหวังต่องานนี้ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยประชาชนกลุ่มหนึ่งก็จะมีโอกาสได้งานทำนะครับจากที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็มีโอกาสได้อาชีพอิสระไปทำต่อนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของการที่จะไปเป็นผู้ที่จะสมัครงานที่ดีในอนาคตนะครับนะเพราะฉะนั้นตอบสนองทั้ง3ส่วนเลยครับครับ
ครับ ครับ เอาเป็นว่านะครับคุณผู้ชมนี่คือคร่าวๆของงาน Job Expo นะครับแล้วก็กำลังจะมีขึ้นเร็วๆนี้ใช่ไหมอาจารย์ครับวันที่เท่าไหร่บ้างครับ
ครับ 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 ครับก็คืองานนี้นะครับเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานะครับวันที่ 22 นะฮะกุมภาพันธ์
ครับ
2555 นะตลอดไปจนถึง เวลา 17.00 น.นะครับประมาณนั้นนะครับของวันที่ 23 นะครับกุมภาพันธ์ 2555 เพราะฉะนั้นงานของเรามี 2 วันเต็มนะครับรวมทั้ง
ครับ
กิจกรรมในงานต่างๆนี้เต็มตลอดวันนะครับไม่ได้มีเว้นช่วงนะครับ
22 และ
ครับ
23 กุมภาพันธ์นี้นะครับที่อาคารอเนกประสงค์
ครับ ครับท่านขับรถ
มหาวิทยาลัยนเรศวรนะ
ผ่านประตูหนึ่งของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ ตรงไปนะครับผ่านแยกไปแล้วก็จะให้มองทางซ้ายไว้นะครับจะเขียนว่ากองกิจการนิสิตเลี้ยวเข้าไปเลยครับแล้วก็ตรงบริเวณนั้นทั้งบริเวณเนี่ย จะประกอบด้วยเรื่องของบูธต่างๆอยู่บริเวณนั้นเพราะฉะนั้นหาง่ายอยู่แล้วครับขับเข้าประตูหนึ่งแล้วก็มองทางซ้ายไว้นะครับเห็นป้าย
อ๋อ
กองกิจการนิสิตเมื่อไหร่ก็เลี้ยวเข้าไปเลยครับตรงนั้นจะมีผู้คนหนาแน่นอยู่แล้วครับครับ
นะครับเอาง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับใครต้องการจะเปลี่ยนงานหางานใหม่นะฮะหรือว่าอยากจะไปเป็นเจ้าของธุรกิจเองเนี่ยไปงานนี้รับรองคุณคุ้มแน่นะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ช่วงหน้าอย่างที่บอกแล้วฮะว่ามีอีกหนึ่งกิจกรรมของมหาวิทยาลัยนเรศวรที่กำลังจะจัดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของการสนับสนุนนะฮะในการที่จะปั้นนักร้องคนหนึ่งเกี่ยวกับนักร้องลูกทุ่งนะครับคุณผู้ชม จะเป็นยังไงนั้นรอติดตามในช่วงหน้าครับ
สนับสนุนข่าวโดย สวนแสงพรมรีสอร์ท เติมเต็มการพักผ่อนหย่อนใจให้กับคุณ
กลับมาชมกันต่อนะครับยังอยู่กับคุยเจาะเกาะกระแสช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับวันนี้เนี่ยผมพางานมาหาคุณผู้ชมแล้วนะฮะถึงบ้านเลยนะครับนั่งกันอยู่เนี่ยวันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องของ Job Expo นะครับกับท่านอาจารย์สิริเกษมนะครับมานั่งคุยกันเมื่อสักครู่นี้ถึงเรื่องของ
ครับ
Job Expo ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มีทั้งเรื่องของการ หางานใหม่นะฮะใครยังไม่มีงานนิสิตประชาชนทั่วไปไปร่วมกันได้แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ที่กำลังจะจัดขึ้น
ครับ
แล้วก็ได้รับความสนใจนะครับ ปีนี้ถือว่าทำมาเป็นประเพณีครั้งที่ 4แล้วใช่ไหมครับนั่นคือเรื่องของการประกวดดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวร
ครับ ครับ ครับ
โครงการนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับอาจารย์
ครับคืออย่างนี้ครับในส่วนของดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรเนี่ยปีนี้จัดเป็นปีที่4แล้วครับนะฮะคุณเก่งในส่วนของรูปแบบของงานนี้ก็เป็นการประกวดนะครับประกวดในเรื่องของวงดนตรีลูกทุ่งนะครับซึ่งรวมทั้งนักร้องแล้วก็แดนเซอร์ด้วยนะครับซึ่งเราจะคัดเลือกจากกลุ่มของโรงเรียนมัธยมนะครับทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศเพื่อให้สมัครเข้ามาแล้วก็เรามีกรรมการตัดสินเนี่ยเป็นกรรมการ
ครับ อืม
ระดับประเทศนะครับก็มีครูเทียมอย่างนี้นะครับมีครูสลาคุณวุฒินะครับมีครูสถาพรอย่างนี้นะครับซึ่งเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศทั้งนั้นนะ
ครับ อืม
แล้วเราก็คัดกรองเอาส่วนของผู้ที่สมัครผ่าน โดยการให้ทำเป็นคลิปนะฮะ ผ่านทางคณะกรรมการตัดสินเนี่ยเพื่อเลือกให้เหลือ7วงนะครับ
ครับ
แล้ว7วงนี้เราก็มาประกวดกันในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่งจะเห็นว่าที่เราเลือกมาแล้วนี่ก็สุดยอดแล้วครับแล้วก็มาประกวดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งในแต่ละทีมที่เตรียมมานี่ก็สุดยอดทั้งนั้นนะครับแล้วก็การชิงถ้วยในครั้งนี้เป็นการชิงถ้วยระดับนายกรัฐมนตรีขึ้นไปนะครับ
ขึ้นไปนะฮะ
ครับขึ้นไปครับคือเรายังรอคำตอบอยู่ว่าเราอาจจะได้โอกาสในการที่จะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่นะครับยังรอสำนักพระราชวังอยู่
อืม ครับ
ซึ่ง ในครั้งนี้เนี่ยเงินรางวัลที่เราได้ให้กับวงตรีที่ชนะเลิศแล้วก็รองลงไปเนี่ยก็เป็นระดับแสนนะครับ
ระดับแสนบาทนะฮะ
ระดับแสนบาทนะครับนะ
เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครจะมาร่วมงานนี้เนี่ยต้องฝึกฝนฝึกปรือกันมาอย่างดี
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะอาจารย์เดี๋ยวถ้าเกิดลองถามเรื่องของผู้ที่เข้ามาสมัครคนที่ส่ง
การ ครับ ครับ
demo เข้ามาหรือว่าส่งประกวดเข้ามาแบบเป็นแผ่น
ครับ
DVD เนี่ย เยอะขนาดไหนฮะ
เยอะครับเป็นร้อยๆนะครับจากทั่วประเทศนะครับแล้วก็เราก็คัดเหลือ7นะครับ
คือตอนนี้เหลือ7แล้วใช่ไหมฮะอาจารย์
ใน ตอนนี้เหลือ7แล้วครับแล้วก็จะประกวดเป็นรอบสุดท้ายก็คือวันที่25ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในรอบสุดท้ายเนี่ยตื่นเต้นอลังการมากนะครับเหมือนอย่างปีที่แล้วก็นั่งแล้วก็ลุกไม่ได้เลยนะครับเขา แต่ละวงนี้เขาเตรียมตัวมาดีมากนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการแข่งขันระดับประเทศจริงๆนะครับ
อาจารย์พอจะจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้วงไหนที่ได้แชมป์มาบ้างจำได้ไหม
ครับ เป็นของโรงเรียนเมืองคงนะครับนครราชสีมานะครับนะครับ
อืม โอ้ มาไกล
เขาทำได้ดีจริงๆแล้วก็คู่แข่งก็ไม่ได้น้อยหน้ากว่ากันเลยนะครับก็สามารถทำได้ดีในระดับของมัธยมศึกษาเนี่ยนะครับนะ
อืม
ก็เป็นโอกาสอีกอย่างหนึ่งนะครับของโรงเรียนในแถบนี้นะครับ
ครับ
ถ้าหากว่ามีนักเรียนของท่านหรือโรงเรียนของท่านนี่มีความสนใจต่อเรื่องของการปั้นทั้งนักร้องทั้งแดนเซอร์ทั้งวงดนตรีลูกทุ่งเนี่ยก็ส่งเข้ามาดูก่อนครับนะฮะ
เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยประกวดวงดนตรีลูกทุ่ง
ใช่ครับ
นะมีทั้งร้องแดนเซอร์ดนตรีใช่ไหมครับ
ครับ ครับนะฮะ
แล้วก็มีการตัดสินกันอย่างละเอียดนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ
อาจารย์บอกได้ไหมครับว่าเข้ารอบสุดท้ายเนี่ยมีสักมีทีมกี่ทีมแล้วก็ทีมจากที่ไหนบ้าง
ครับ ครับ ครับครับ รอบสุดท้ายนี่มีทั้งหมด7ทีมนะครับซึ่งมาจาก หลายที่นะครับโรงเรียนแรกก็เป็นเทศบาลเพชรวิทย์จังหวัดตากนะครับ
อ๋อ
โรงเรียนที่2เป็นโรงเรียนเมืองคงจังหวัดนครราชสีมานะครับโรงเรียนที่3เป็นโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์พดุงวิทยานะครับจากนครราชสีมาเหมือนกัน
ครับ ครับ
โรงเรียนที่4ก็เป็นโรงเรียนลาดยาววิทยาคมจากนครสวรรค์นะครับโรงเรียนที่5เป็นโรงเรียนแม่วงพิทยาคมจากนครสวรรค์โรงเรียนที่6เนี่ยเป็นโรงเรียนปะทายจากนครราชสีมาและโรงเรียนสุดท้ายเป็นโรงเรียนกำมะลาไสยจากกาฬสินธุ์นะครับ
ของบ้านเรามีไหมอาจารย์
ของบ้านเราปีนี้ไม่มีนะครับก็ยัง
แต่ปีที่แล้วมาร่วมด้วย
ปีที่แล้วก็รู้สึกจะไม่มีนะฮะก็
อืม
ยังรู้สึกเสียดายอยู่ว่าจริงๆแล้วทางโรงเรียนในจังหวัดพิษณุโลกหรือใกล้เคียงเองเนี่ยก็คงจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมมากกว่านี้นะเพื่อจะได้แข่งขันได้นะครับก็มาดูมาชมนะครับแล้วก็มาฟังคำวิพากษ์วิจารณ์จากคณะกรรมการซึ่งเป็นระดับประเทศเนี่ยนะครับซึ่งให้คำชี้แนะที่ดีมากในการไปปรับปรุงเรื่องของการจัดทำวงดนตรีลูกทุ่งให้ถือว่าให้เป็นระดับประเทศให้ได้นะครับ
อืม อืม ถ้าพูดแบบนี้อาจารย์กำลังจะหมายความว่าเวทีดังกล่าวเนี่ย
ครับ ครับ
กำลังเป็นสะพานให้น้องๆไปสู่ระดับประเทศใช่
ครับ
ป่ะฮะ
ใช่ครับนอกจากจะเป็นเรื่องของความบันเทิงแล้วเนี่ยถ้าเรามองให้ดีๆก็เป็นเรื่องของการพัฒนาเรื่องของขีดความสามารถทักษะทางด้านดนตรีทางด้านการร้องการเต้นด้วยนะครับ
ครับ
มันมีทักษะพวกนี้อยู่ซึ่งเราจะหาไม่ได้ง่ายๆจากการที่จะไปดูจากที่อื่นนะครับต้องมาดูของสดของจริงเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม
นะเราถึงจะมีโอกาส
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ได้สัมผัสครับ
ถ้าเกิดชนะไปดีกรีของแต่ละโรงเรียนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นในระดับประเทศนะฮะ
โอ้แน่นอนครับเพราะรางวัลนี้ถือเป็นรางวัลระดับประเทศนะครับ
ครับ
นะเราเคยมีรางวัลครั้งหนึ่งที่เป็นรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพนะครับ
อืม
นะใน4ครั้งนี้ซึ่งระยะหลังนี้เราเป็นรางวัลของนายกรัฐมนตรีซึ่งก็ไม่น้อยหน้าทีเดียวนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็น ผลงานถ้าหากว่าโรงเรียนไหนผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการแล้วก็ สามารถเข้ามาประกวดในรอบสุดท้ายนี้ได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วครับนะยอดเยี่ยมครับ
ต้องลองไปดูนะครับคุณผู้ชมครับอยากจะให้ไปจริงๆเพราะว่างานนี้เนี่ยบรรยากาศสดๆหาชมได้ยากฮะเขตภาคเหนือนี่มีที่ไหนทำแบบเราไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ทางภาคเหนือนี่ผมยังไม่เห็นนะครับนอกจากรายการที่ใกล้เคียงกันก็อย่างเช่นรายการชิงช้าสวรรค์นะฮะซึ่งอันนั้นเขาออกครับระดับประเทศเขาออกทางทีวีนะครับ
ระดับประเทศ แต่ว่าของเราเนี่ยก็กำลังจะก้าวไปสู่จุดนั้นเหมือนกัน
ครับของเราก็ไม่น้อยหน้านะครับถ้ามาดูนะครับก็จะเห็นถึงความเรียกว่าความพร้อมของ
นะครับ
ความมีพลังของนักเรียนของ
ครับ
ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาเนี่ยนะครับนะ
การจัดการร้องเพลงหรือว่าการประกวดอะไรต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของเพลงลูกทุ่งเนี่ยทางมหาวิทยาลัยเอง
ครับ
เน้นไหมครับว่าอยากจะให้น้องๆหรือว่ากลุ่มเยาวชนเนี่ย รักในเรื่องนี้มากขึ้นอยากให้คนในยุคปัจจุบันอนุรักษ์ในเรื่องนี้มากขึ้นมองจุดนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราได้รับงบประมาณจากโครงการที่เกี่ยวข้องกับศิลปวัฒนธรรมนะครับซึ่งเป็นงบประมาณแผ่นดินมาส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นงบประมาณรายได้จากมหาวิทยาลัยอีกส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ชี้ชัดอยู่แล้วอย่างที่คุณเก่งได้ถามว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอนุรักษ์ความเป็นไทยไหม
อืม อืม
นะฮะมันก็แน่นอนเพราะว่าเป็นเรื่องของลูกทุ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของความเป็นไทยซึ่งถ้าเรามองผิวเผินเราอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องของความบันเทิงอย่างเดียวแต่ไม่ใช่
ครับ
เรากำลังอนุรักษ์สิ่งที่เป็นความเป็นไทยอยู่ด้วยแล้วก็นอกจากนั้นเรายังสอดแทรกอย่างสิ่งที่ผมได้เรียนไปแล้วก็คือว่าทำให้เยาวชนต่างๆเนี่ยหัน มาสนใจในเรื่องที่เป็นประโยชน์สร้างสรรค์นะครับแล้วก็จะได้ป้องกันเรื่องของการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับ
นะครับ
ตรงนี้ถือว่า
อีกอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดใครปีนี้ไม่ทันเนี่ยปีหน้าครับอาจารย์
ครับ
ส่งได้ไหมครับยังจัดอยู่นะฮะยังจัดอยู่
ส่งได้นะครับ จัดครับจัดครับยังจัดอยู่ครับเราได้รับงบประมาณเป็นประจำครับแล้วก็ขอให้เตรียมตัวเด่นเนิ่นเลยนะครับนะฮะมาดูวันนี้ก่อนแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วส่งเข้ามาโดยเฉพาะในแถบพิษณุโลกเองจังหวัดใกล้เคียงนี้ขอให้เตรียมตัวให้ดีเลยครับนะฮะเราจะได้มีคนของจังหวัดพิษณุโลก
ยังยืนยันว่ามีอยู่นะฮะคุณผู้ชม
เข้ามาประกวดด้วยนะครับ
สถานที่แหละครับอาจารย์วันที่25 กุมภาพันธ์ทีนี้เรารู้แล้วสถานที่นะ
ครับ สถานที่เดียวกันเลยครับนะฮะเพราะฉะนั้นท่านไปกาในปฏิทินไว้นะครับว่าวันที่22เรามีนัดกัน23มีนัดกันนะครับเว้น1วันวันที่25นะครับเรามีนัดกันอีกในส่วนของดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรนะครับสถานที่ก็คือกองกิจการนิสิตเหมือนกันนะ
ครับ
ในบริเวณโดมที่เราจัดเตรียมไว้สำหรับแปลงเป็น เวทีของวงดนตรีลูกทุ่งโดยเฉพาะเลยครับครับ
โอ้อยากให้เห็นนะครับจริงๆเพราะว่าพิษณุโลกในบ้านเราภาคเหนือเลยดีกว่า
ครับ ครับ ครับ
ไม่ค่อยได้เห็นการจัดงานแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับหาชมได้ยากและแน่นอนครับว่าการพัฒนาการของน้องๆเนี่ยค่อนข้างที่จะไปรวดเร็วมากนะครับบางทีผู้ใหญ่เองอาจจะตามไม่ทันก็ได้
ครับ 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 ต้องถูกต้อง
มาดูความสามารถของน้องๆเหล่านี้กันนะครับว่าเขาจะมีจิตใจรวมไปถึงความสามารถในการอนุรักษ์สิ่งที่เป็นไทยๆแบบนี้เอกลักษณ์ของชาติได้ขนาดไหน
ครับ ครับ อืม ครับ
อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับว่าทั้งสองงานนี้
ครับ
จะเริ่มต้นเมื่อไหร่อย่างไงแล้วทำไมคนพิษณุโลกจะต้องมาทั้งสองงานนี้ครับอาจารย์
ครับ ครับเอาพูดสั้นๆนะครับเรื่องโอกาสของ
ครับ
คนหางานเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น กาปฏิทินไว้วันที่ 22 ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2555 นี้นะครับเวลา 9 นาฬิกาถึงประมาณ 16 ถึง 17 นาฬิกาเนี่ยท่านเตรียมตัวไปที่นเรศวรเลยนะครับเพื่อให้ท่านได้มีโอกาสในเรื่องของการหางานส่วนวันที่ 24 เว้นไปวันหนึ่งนะครับวันที่ 25 กุมภาพันธ์เราเจอกันอีกนะครับในส่วนของงานดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรนะครับซึ่งจะได้ทั้งความรู้ความ เป็นไทยนะครับการอนุรักษ์ความเป็นไทยแล้วก็เรื่องของการเพิ่มพูนทักษะในเรื่องของการร้องการเต้นรวมทั้งเรื่องของการทำวงดนตรีด้วยนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นงานที่เรา ลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนจาก มหาวิทยาลัยเองร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เป็นภาคเอกชนภาครัฐต่างๆเนี่ยเราทุ่มเทให้กับ2งานนี้เป็นจำนวนเงินมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทางคุณผู้ชมซึ่งเป็นชาวจังหวัดพิษณุโลกเองเนี่ยได้มีโอกาสได้รับทราบเรื่องดีๆสิ่งดีๆเหล่านี้จาก เวทีของมหาวิทยาลัยนเรศวรของเราครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือทั้งหมดของรายการของเราด้วยนะครับในวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สิริเกษมศิริลักษณ์นะครับท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นอย่างสูงวันนี้มาให้ความรู้แล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการหางานในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นเหมือนกันนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ
หมดเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ